อไปนะไปนะค่ะเด็กๆนัำตัวกันเลยค่ะโอเคครับสามสองหนึ่งสวัสดีครับพวกเรานี่ไฟต่างครับปอฮาร์ดแฟรงครับอูคคับสมุยฮะชิต้าครับพูดถึงโชว์เมื่อกี้หน่อยเราได้ปล่อยของอะไรบ้างเรียกได้ว่าเป็นเพลงเดบิวต์ซิงเกิลของพวกเราฮะคือเพลงชูกาครับผมก็ เป็นเพลงแรกของพวกเราเลยนะฮะที่ได้ปล่อยตัวแบบออฟฟิเชียลในครั้งนี้ครับผมใช่แล้วนอกจากชูการ์นะครับก็ยังมีทูดอรท็อปแล้วก็ยังมีโชว์พิเศษอีก1โชว์ะคระับอีก2โชว์ที่เราได้โชว์กันไปก็ประทับใจมากที่ได้มาโชว์นี้แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วสนุกมากหวังว่าทุกคนจะประทับใจกับโชว์ที่พวกเราทุ่มเทซ้อมกันมาอย่างหนักเห็นมันมีช่วงที่ให้แต่ละคนได้โชว์ความสามารถอย่างเช่นแบบอารเมนแร็ปสองรอนะครับโชว์โพสิชันนะครับผมก็รอบนี้โชว์โพสิชันเราได้แบ่ง ได้แบ,บ่งออกเป็น3าประเภทก็คือร้องแรปแล้วก็เป็นปเต้นรวมครับผม <c oughs> ชิต้ายังไงฮะฝั่งแรปก็จริงๆพูดพูดถึงทุกฝั่งเลยผมรู้สึกว่าโชว์ครั้งนี้มันพิเศษตรงนี้มันเหมือนเป็นโชว์แฟมิลี่อะฮะใช่เราไม่เคยมีโชว์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วแบบเราก็ได้โอกาสมาโชว์กับ <c oughs> ทั้งพี P ่ๆเทนนิตี T ้ด้วยแล้วก็น้องๆบีเอดีด้วยครับเราก็รู้สึกว่าดีๆที่ได้ไปเป็นคนหนึ่งในโชว์นี้ครับก็ถือว่าเรียกได้ว่าได้ทำครบทุการ์นแล้วก็ฝ่างสนับสนุนต่อไปด้วยนะ ะะร่วมง,งานกับศิลปินแบบต่างชาติญี่ปุ่นใช่ไหม<ะ>รู้สึกยังไง้ามันสำคัญยังไงมันดียังไงเลีแกรู้สึกแบบตอนแรกที่ผมรู้ว่าต้อง c o l แลกับเขาก็แบบว่าตื่นเต้นตื่นเนื้อมากเพราะว่าเราเป็นวงที่เราเป็นแบบเรื่องเป็นน้องใหม่ครับแล้วแบบว่าเราได้โอกาสที่สำคัญขนาดนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีสุดเพื่อไม่ให้แบบว่าประเทศเราเสียหน้าเ้ย <laughs> ก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากมครับผมมันจะสร้างโอกาสอะไรงไงไหแบบผานแฟนที่นู่นได้เห็นผมผมคิดว่าการคอร์รัปของเราครั้งนี้ครับมันคือการเปิดโอกาสใหม่ๆในด้านดนตรีครับเป็นการที่เราทําลายกําแพงทางภาษาเนาะดนตรีไม่มีกําแพงก็คือเราใช้ดนตรีเนี่ยมาเป็นจุดเชื่อมระหว่างประเทศของเราในของประเทศนะฮะคนไทยอาจจะได้รู้จักฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้นดนตรีของทางฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้นทางฝั่งญี่ปุ่นก็อาจจะได้รู้จักความเป็น ประเทศไทยมากขึ้นด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเด้เรียนรู้การทำงานมันต้องหาวัฒนธรรมเขามัาทำยังไงนะมเออโหก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตอนแรกก็รู้สึกว่าค่อนข้างต่างอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ทํางานร่วมกับเขาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาปรับตัวเข้าหาเราเราก็เป็นเข้าหาเขานีผมรู้สึกว่ามันทําให้การทํางานมันไหลลื่นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยตอนนี้เราทํางานด้วยกันอะไรเงี้ยล้วจะมีไหมโอ้ นี่ต้องรอเธอผ่านรอเขาเก็บไว้ก่อนดีกว่าถ้ามีโอกาสในอนาคตก็อยากควร์รอบลกเลยเพราะฉะนั้นเราติดตามนะครับทุกคนใช่เอ้ยยคาดหวังวงการ T-Force ยังไงวันนี้มันดูบูมมากเลยนาะคาดหวังยังไงเรารู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีดีกว่าครับเป็นจุดเริ่มต้นของวงการในที่ทําให้ทุกคนผู้ฟังได้เห็นว่า ประเทศไทยของเราเนี <that sorta S 1> ่ยมีคนทํางานเพลงผลิตผลงานเพลงผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่มีความสามารถมากมากเราสุกว่ามันเป็นจุดที่ทําให้ทุกคนแบบรู้ว่าเนี่ยประเทศไทยของเราอะไม่แพ้เลยนะไม่แพ้ใครในโลกในเรื่องการผลิตผลงานด้านเพลงเลยครับสุดท้ายฝากฝวกเรู้สักตัวกับแฟนครับผมก็พวกเรานะครับดีวายนะครับขอฝากตัวพวกเราเข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้นะครับผม การรับพวกเราได้ด้ติดตามพวกเราได้นะครับที่โซเชียลมีเดียครับช่องทางทาง Official d ล v i วาครับครับผมขอบคุณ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 นะครับขอบคุณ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 นะครับ